ครับในวันที่เดินทางไกลนะครับ วันนี้เราเดินทาง300กว่าโลครับ300กว่าโลสิไปแบบใด ก็สิไปรถเจ้าของนี่ละ แต่ว่าห่างสิ ต้องอันนี้นิดนึงนะครับ โอ้ย เจ็บเต้นแล้ว อ๋อรถพี่เข้มตัวนี้ ลักษณะใด เข้าไป มันก็ตาหวานเลยวันนี้ ขับรถซอยอ้ายเด้อลูก
ไปขับผู้เดียว
โอเค มีอสมสาว ป้าดคือมีกระเป๋าเดินทางแท้
ยืมรถเข็นหน่อยเด้อ
ผู้ใดเอาให้ คือสิดีแท้ ผู้ใดเอาให้
ขอบคุณคุณแล้ว
ทางไหน
เมรัสแชร์คุณแล้ว
อย่าว่าเถอะไม่รักแท้ก็สิเอากระเป๋ามาให้
จ้าจังหวะ ไปน้ำเนี่ย
ไปไหนรถเต็มแล้ว สี่คนยัดออกล้อ
ทำไมโอ้ย
ก็ไปสี่คนตะมือซื้อมือได้หรอไปสี่คน
ปกติมันปกติสวยไปไหน
ผู้ใด
สาม
เห็นบ่อยู่หัน รถกับบ่มีรถที่จะกระเป๋า
ไปนอนใส่
เปอยู่หันบ่
เปบ่เห็นเราเปไป
แม่เขาอ่ะ เอาเดี๋ยวเขา
เอสุปตา
ละตี้ ลักพาตัวบ่
หน้าสดเจสุปตาเนี่ยนะ
น่าสด สดอีดี บอกกันมาดามบ่ได้ได้กินทอดไข่กันจานละ180
ยายมันกับโพดไปบ่
อันเดี๋ยวสิจะให้ดอกอัน จังไง
บ่แม่นความหมาย
เอาหางเลยบ่
ความหมายคือว่าที่สั่ง
เอา 150
ที่สั่งไข่เจียวฉันคิดว่ามันถูกที่สุดแล้วในร้าน
150
แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันก็สั่งแกงส้มมากินกับ
บ่ต้องบ่พอ180ดิไอเอา150
ไม่ แกะไข่เจียวก็ว่าแพงหลันบ่ น้ำยาย น้ำนมสดปั่นแม่ยายแก้วละ80แพงกว่าอเมซอนอีก
เขาคิดว่าเธอเป็นดารา
ไม่เกี่ยวราคามันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วมันอยู่ในหันเขาไม่ได้เปิด จริงๆแหละความผิดเราคือเราไม่ได้เปิดดู
เออ
ราคา มันพอเปิดราคา
เอาสมมุติว่าถ้าเทียเอาเงินไปบ่พอดิ
พอกับโอนน่ะแล้ว
เส้น
บ่ถ้าเทียสมมุติบ่มีเงินอันแบบว่าลืมกระเป๋าแล้วก็ลืมโทรศัพท์
ล่างถ้วย
เขาสิให้บ่
เออจักแล้วไปวางเลย
สิโทรหาหมู่ก็โทรบ่ได้บัดโทรศัพท์ก็บ่มีบัด
ไต่กู
บ่แม่นมันก็เกินไปอีหลีเด้กับเขาวร้านนี่ แต่ว่าก็สิลูกค้าก็สิถือหลายๆคนคือกันล่ะ
ขายนิดเดียวมันเหยียบสายไฟ
ก็สังเกตรถว่าบ่ค่อยมีคน
บ่เจ้าลำบ่ออก
แกอยู่นี่บ่ล่ะ
เข้า
เหยียบสายไฟอีกแล้ว ส่ำกันกับมัน
สังเกตว่ามีคนเข้าร้านร่อนล่ะ สมน้ำหน้ามันเนี่ยอย่าให้มันได้ขายแพงโพด
อืม
ไข่เจียวแม่มยังจานละหกเอ้ยจานละ80บ่มีหยังเรียกไข่สองหน่วย
แล้วบอกขึ้นคนได้
เว้าพื้นร้านค้านี่ล่ะมื้อเช้านี่มื้อวานนี่ไปกินข้าว
ธรรมดาเขาไปกินไข่เจียว
แม่บัดพอเช็กบิลมาแล้วป๊าดไข่เจียวข้าวไข่เจียวเฉยๆเนี่ยจานละ80 บาท
อ้าวจริงเหรอไข่
เอาไปเบิ่งในเฟซข่อยจะไปเบิ่งเดี๋ยวนี้โลดรายการอาหารนั่นน่ะ
เอ้า กำลังมึง GPS อยู่
นั่นล่ะ นั่นล่ะมาเบิ่ง เนี่ย เจ้าให้เจ้าเบิ่งข่อยโพสต์มื้อเว้นนี่
ไม่ได้เสียว
ไข่เจียวอีหยังสิมาเอารวยคักแท้
เอาเจ้าเบิ่งเอา
อันเดียวกล้วยกล้วยกล้วย
นี่ นมชมพู
อืม
60อิตาเลียนโซดา 65 แพง
โอ้ยไข่เจียวข้าวเปล่า160
เออแพงกว่าในอเมซอนอีกอันโกโก้ปั่นเอาโกโก้ปั่นเอา
80
80ข่อยกินอยู่บ้านข่อยอัน30ตัว30สันธรรมดา
อืม อืมอืมอืม
25ก็บ่ได้แซ่บลื่นกันของอัน
เออ
30 บาทแซ่บกว่าอีกข้าวคลุกกะปิทรงเครื่อง 220ตกจานละ110
ปลา
บาทมีสองจานยำถั่วพูเออ120โอ้เข้าใจแล้วเป็นยำบ่เป็นหยัง
ยำถั่วพู 120
แต่ว่าอันนี้นี่กูติดใจไข่เจียวข้าวเปล่านี่ นี่
<laughs>
120นี่ธุระเด้อนี่ แกงส้มนี่150โอเค
ก็โอเคอยู่
เครื่องดื่มเฉพาะอาหาร650เครื่องดื่ม275รวมแล้ว925ซื้อเอาเลขเด้อพี่น้อง925
อันร้านพี่น้องไม่กันหรือเปล่า
เขา
เป็นหยัง
เอาไปกันแล้วหันผมมารับอยู่ไทย
เงือดไหล มันบ่เกี่ยวกันดอก
แล้ว เราเลยกบฏคาไข่เด้อ
หาเฮาดิ ไปหนึ่งเรื่อง รถเนาะเอามือ
รถบรรทุก เงือดไหลยังสิมาแพงคักปานนั้นปานนี้ บาดเห็นราคาแล้วจนเซเนาะอ๋อ จนแบบว่าสู้เฮาคืนเพิ่นได้บ่เพิ่นเด้
ข้าวไข่เจียวตู
เออสู้คืนได้บ่ข้าวไข่เจียว
แพง แพงก็แพงกว่ายำถั่วไข่พูอีก
เอ้าแต่ว่าข้าวไข่เจียวอัน ข้าวไข่เจียวนี่160สองจานจานละ80เจ้าสมมุติว่าบ่เอาไข่เจียวเอาข้าวเปล่าเจ้าว่ามันสิจานเท่าใด
อืม ข้าวเปล่า เออ สิ
สิว่าจานละ50 พู้นติ
จานละ 50 บาท เพราะว่าอันนี้มัน160 บาท
บ่อันนี้จะตกจานละ80
ไข่เกี่ยวกับสองหน่วยกับถึกจะไปเนาะ
อืม
30จานละ30 บาท
อืม
30 บาทข้าวเปล่า50 บาท
อืม
<laughs>
มันบ่ไหวว่ะ กลับไปนี่สิเอาไข่ไปปาใส่น้ำมันก่อนดอก <laughs> เอาไข่จักแผงหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแพงหลาย จักสิว่าจั่งใด รถพระเอกเข้ม มีมกระดาษเปียกคือห่อไว้คือยังเอาไปขายแทน รถบรรทุก อันนี้หม้องนอนบ่นี่ ฮะ เสื้อนี่ซะเด้อ รถอันนั่นรถตู้ ไปดาวรถตู้ซะ รถตู้ฮุนไดแบบหัวหน้า จังใส่ได้ของใส่ของหลายๆแล้วก็ได้แลนได้นางได้นอนพร้อม ต่อสองชั้นเอาไอ้เข็มเอาอีหลีเด้เฮ็ดอันนี้ก็ได้นี่เฮ็ดแค่รีบอยแหมเป็นนังเชิงแหม อันนี้ว่าอีหลีเด้เนี่ยเอาอีหลีอันนี้สาระดินี่เพราะว่าของเขาหลาย เราข้างล่างเขาสิได้นอนพร้อม เนี่ยตรงเนี้ยมันจะได้นอนด้วยไงมันต่อ
แม่นไปงานเทละสามมือแล้วออกขนมาคือใหญ่บ้านคือเก่า
ไม่มันต่อมาอย่างเงี้ยก็แบบว่าเป็นฟูกนอนได้พี่ก็ขับรถไปมันเป็นรถสไตล์รถตู้ไง
แจกคำแนะนำเดียวเลยออกหกล้อ
ฮะ
ออกหกล้อเท่านั้น
โอ้หกล้อก็ออกหกล้อเอาไว้มันแล่นในวงไงลงเซา
เนี่ยเห็นว่ายังต่อได้อีก
เอาก็เป็นธุรกิจแหม ตายโลด
พี่น้อง ไล่สดได้
อย่าด่ามาเด้อล่ะบอกมันตาย ตายโลดศูนย์เบิ่งนะเพียง สะอีกสะอ้อย
ไปวัดอีกนะคะ
เดินทางไกลเด้อนี่เด้
เอาไว้ดีๆเด้อมาไลฟ์จะว่าเฮียอีก
พีระดีหรือคือสิว่าสะทกสะท้านหยังดอกเพราะว่าเรานอนอย่างเดียว
ใครว่า
เอาก็เดินทางไกลแหม
โอ้โอ้โอ้
ว่าได้ขับรถมันก็สินอนซื่อๆแหม
ใช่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  แต่ว่าคนขับเหรอคนขับ
นี่หน้าแต่งหน้าทำไมอ่ะ
วันนี้ไม่ได้นอนเลย
มามองดังเนี่ย
ไปนอนตัวรับแขกเนาะ
ไปคอนมันไปคอนอยู่มองดังหมดสิลูก
หมู่เพิ่นมาเนาะ
มันเฮ็ดเองไหม
หมู่เพิ่นมาเพิ่นก็
ดีแล้วสรรหาเฮ็ดใหญ่ขึ้นเพิ่นสิบ่ได้แต่งยาก
ต้อนรับหมู่ต้อนรับแขก
อัน
มันสิได้ซื้อรถตู้คือพรพิรดีแหล้วมันจังหมองนอนหลาย
มีหมู่ขึ้นเนาะเมื่อวานนี่ได้มาไล่หลายเนาะแต่ว่า ไม่ต้องอูอาปากซะเลยโอ้ได้มาไล่หลายค่ะ
เมื่อวานแล้วเหรออุ้ยค่าเซอร์ไพรส์นะพี่เปานะ100นะ
อืมบุ้ยไม่
อ้าวก็สิตอบว่าไม่เองสั่น หงสิเอาคืนซะดอก
นอนบ่นอนแม่เท่าเดี๋ยวนี้3
ไม่พะนะ
คืนต่อกันเลยดิ
ขอ ก็ขอค่าเซอร์ไพรส์ได้ไหมล่ะ 100
4 คืนต่อสี่คืนนี่ เนี่ย
ไม่
4 วันแล้วที่แบบว่าสอด
โอ้ย
เอา1
แจ้ง
สอดแจ้ง
บาทก็พอ
โอ้ยมีสวัสดิ์น้ำหนักสวัสดิ์น้ำนี่น่าแล้ว
1 บาทซื้อโทรศัพท์ได้
อะไร
1 บาทซื้อโทรศัพท์ได้
จะได้ขึ้นแม่พรละเบิ่งทรง
1 บาททำไมจะมาซื้อโทรศัพท์ได้เลย1 บาท
ได้ดิหนูเห็นในโฆษณา ทำไมไม่ได้1 บาทก็มีค่าด้วยล่ะ
เด
ซื้อขนมอะไร
งั้นในนี้เอา1 บาทพอเอา2,999 บาทไหมพี่เปา เงิน3,000ใช่ไหมล่ะเซอร์ไพรส์ 3,000
ไม่ให้พี่เปา200พอ
เอามา200เอา200มา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอามาเลย
อ่ะ
ไปใส่เอฟ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามแม่นยัง
เอาตรงไหม
โฟล์คพระนครครับ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
สำเนียงก็เป็นตาหวานนะบุตานายให้
ไม่นางแกล้งทำนางแกล้งทำดีดีเด้อ
เอา
acting เหรอ
ใช่ใช่ใช่
โฟล์คพระนครครับ
โอ้ย
เย็นนี้นะครับ
อุตส่าห์
ตรงไหนนะพูดชัด
ผม
ๆพูดชัดๆ
อะไร เอามา
ไม่ให้
โฟก
จังหวัดมหาสารคาม
โฟก
โอค่ะ ปวดข้อ
ครับ
มึงย่างกันเด้อไอ้เขมเอ้ยมึงย่างกันเด้อ
วันนี้จะไปนอนที่วัดบ้านศิวดล
รถเข็นนะคะ
แนววัดบ้านศิวดล
อำเภอวาปีปทุม
ได้ยินว่านอนวัดบ้านศิวดล
นอนบ้านวัดศิวดล
เออบ้านวัดศิวดล อะไรนะอยู่อะไรนะวาอะไรนะ
ไม่พูดอะไรลูกอะไร
สร้างพระเอกวัด ทั้งตาสมตาหวาน โอเคพี่น้องบัดนี้สิเดินทางต่อเราได้ไปเนี่ยประชาไกลมันนะพี่น้องประมาณ300กว่าโลนะฮะอันนี้คือสถานที่อาบน้ำวันนี้คือดีมาก สถานที่เดี๋ยวไปหาไอ้โทนกัน เดี๋ยวไปหาศิลปินกันศิลปิน10ในมาแรงแล้วก็จะ1ในมาแรงในเร็วๆนี้
พรุ่งนี้เจอกัน
จุกระจุงกระ
ห้ามหรือเปล่า
ว่าไหนก็จุงกระ เป็นไงเพลงตัวนี้จะแสนวิวแล้ว
ยังไม่แน่ใจว่า
เช็คหรือยัง
ยังไม่ได้เช็คเลยเช้านี้
เอาเหรอเอาแต่ล่าสุดติด10มาแรงแล้วนะ
ครับผม โอ้สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับกำลังจะล้างหน้าแป้รงฟันไม่กล้าหันหน้าพูดกับใครวันช่วงนี้ครับจุงตาไปก่อน
เอาจริงๆโอ ศิลปิน ดัง ศิลปินดังเนี่ย
ลืมไม่ได้แปรงฟันครับผมกำลังจะมาแปรงฟัน
ยินดีด้วยขอให้ถึง
ออคุณออคุณครับ
100 ล้านวิวเร็วๆนี้แต่ว่าก่อนอื่นให้20 ล้านวิวแน่ๆ
ครับ
จริงๆเดี๋ยวอันขึ้นรถนี่ก็จะไปเปิดฟังนี่จะประมาณตัวสีฮอตสารคามเดี๋ยวประมาณได้อยู่ดอก50 รอบ้
โอ สาธุ
เชียร์กันดันกันไปนะครับผม
อันนี้วิดีโอหรือไลฟ์สดครับผม
วิดีโอครับ
บอส
วิดีโอ
บอสห้ามหรือเปล่า
ฮะ
บอสห้ามไหม
ไม่ได้ห้าม
โอเค
ห้ามทำไมก็แค่โปรโมทเพลงช่วยกัน
ตกใจไงนึกว่าเดี๋ยวผมจะช่วยกัน ขอบคุณขอบคุณนะครับตอนนี้ เรากำลังเตรียมตัวที่จะไปมินิคอนเสิร์ตที่สารคามกันอยู่
อืม
นะครับแล้วก็ ค่ำคืนนี้เรา อาจจะไปไม่เต็มวงแต่เราแสดงเต็มวงเต็มวงแน่นอนครับผม
เต็มวงแน่นอน ศิลปินก็เต็มวง
ครับบุคลากรไม่เต็มแต่ว่าการแสดงเต็ม
แต่ว่าศิลปินไปเต็ม
ครับ
แดนเซอร์ก็บางส่วน
ใช่ครับผม
แต่นักดนตรีคือของเราหมด
ใช่ครับผมคือโชว์เต็มครับผมนะฮะแล้วก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยทางช่องของพี่อั่งเปาลำเพลิน Official นะครับ
ใจบ่พร้อมเจ็บ
ใจบ่พร้อมเจ็บนะครับผมฮะช่วยสนับสนุนนะครับกับพวกเราทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงช่วยกันแชร์นะครับขอบคุณสำหรับแรงเชียร์แรงใจที่มอบให้ตอนนี้ติด10ในมาแรงนะครับขอบคุณมากสำหรับทุกท่านที่ช่วยแชร์ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเปิดฟังนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ มอบจุดยืนให้กับคนเลี้ยงช้างอีกหนึ่งคนนะครับ
อ่า
แล้วก็ จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผมครับเพื่อ FC แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อ่า
ขอบคุณมากๆครับผมวันนี้นะครับเตรียมตัวเดินทางเราจะล้างหน้าวันนี้
อ่ะ
โอเคครับผม
โอเคล่างนะ
ขอบคุณครับผมนะครับฝากด้วยกันแล้วกันใจบ่พร้อมเจ็บจุ้มกระบาย
ครับ